สวัสดีครับ มาเจอกันนะครับผมเป็น EP ที่ 7 ครับ เป็น EP ตอนจบนะครับ ของการเดินทางนะครับผมด้วยขบวนรถไฟขบวนที่ 52 นะครับผมเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมปลายทางของเราครับผมลงสถานีรถไฟนครลำปางครับ ขณะนี้ขบวนรถไฟ 52 ของเรานะครับผม กำลังจะวิ่งผ่านสถานีรถไฟนะครับ สถานีห้างฉัตรครับผมจังหวัดลำปางครับ ช่วงนี้บรรยากาศเริ่มมืดฝนมาแล้ว โชคดีนะครับที่เรายังไม่ตกก่อนนะฮะ ขณะนี้ขบวนรถไฟที่ 52 ของเรานะผมได้วิ่งข้ามสะพานดำนะครับผมข้ามแม่น้ำนะฮะ ก่อนจะถึงสถานีรถไฟ นครลำปางนะฮะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็น สะพานก่อนถึงสถานีรถไฟนครลำปางครับบรรยากาศค่อนข้างดีนะฮะ ด้านล่าง ฝั่ง สถานีรถไฟนี่ก็เขากำลังทำเป็นสวนสาธารณะนะครับผมมีรางรถไฟมี หัวจักรรถไฟด้วยนะครับ ที่ขนมาจากกรุงเทพครับสถานีรถไฟกรุงเทพถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ขณะนี้ก็เริ่มเข้าเขตแล้วครับผมตลาด อันนี้เป็นตลาดเก่านะฮะเป็นตลาดที่ มีมายาวนานแล้วฮะเป็นตลาดที่มีคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดลำปางมานะครับเป็น เก๊าดาวหรือเปล่าเก๊าอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เป็นช่วงสงครามโลกครับเป็นจุดหมายในการทิ้งระเบิดของ ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เพราะเป็นการขนถ่าย เป็นสถานที่ขนถ่าย กำลังครับผมถ้าผมจำมาไม่ผิดเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่จำเขามาอีกทีครับผมความรู้เล็กๆน้อยๆฮะ รถไฟก็ได้ผ่อนความเร็วลงไปอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ แถวสถานีรถไฟนครลำปางนะฮะก็มีตลาดนะครับมีตลาดมีร้านอาหารเยอะแยะนะฮะ ด้านหน้าสถานีรถไฟก็จะมีหัวจักรรถไฟครับเป็นหัวจักรไอน้ำนะฮะ คนไหนเห็นคลิปแล้วอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับผม นั่งรถไฟมาเที่ยวลงจังหวัดลำปางได้ครับสถานีรถไฟนครลำปางมีที่เที่ยวหลากหลายที่ฮะ ซ้ายมือผมนี่ก็เป็นร้านส้มตำครับ ส้มตำที่อร่อยมากครับผมมาลำปางเมื่อไหร่ผมต้องมากินทุกครั้งครับผมเป็นส้มตำที่หลากหลายครับ มีตำกระท้อนตำมะม่วงตำมะละกอครับแล้วก็มีพวกหมูทอด อร่อยครับผมแนะนำเลยครับ สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับผมก็เสร็จสิ้นลงไปด้วยดีนะครับผม ก็ได้บรรยากาศดีๆนะครับผม ได้มิตรภาพดีๆนะฮะ ในการเดินทางด้วยรถไฟนะครับผม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะครับผม ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะครับผม ตะลอนตามสันรางครับ พบกับเรื่องใหม่ในเรื่องหน้านะครับผม ไม่ว่าผมจะไปที่ไหนนะครับผมก็จะมาลงคลิปให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับช่วงนี้ก็ขอขอบคุณครับ